ใครอ่ะ
เอ็ม จี สิบสองครับ
เอ็ม จี สิบสองล้านครับไปครับเริ่มที่สิบสองล้านครับ เอ็ม จี ครับนับครั้งที่หนึ่งครับสำหรับเชฟโรเลตครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบล้านครับไปครับยี่สิบล้านครับ ที่ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วว่าเหลือคันไหนบ้างนะครับ คันต่อไปนะครับ Chevrolet Camaro นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ได้รู้จักกันดีก็น้องบับเบิลบีของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอดูรถสักครู่หนึ่งนะครับ
ขออนุญาตออกวอนะ
ก็ออกวอครับ
โอเคครับ
วอครับ
เอาละครับคันนี้ครับน้องบับเบิลบีนะครับสีเหลืองทองอลามจริงๆ สวยงามมากๆนะครับเสียงอาจจะไม่เร้าใจมากแต่รูปร่างและรูปทรงของน้องเขานี่สุดๆจริงๆแถมโลโก้ออโตบอทอยู่ข้างๆนะที่ล้อที่พวงมาลัยที่ ที่ข้างๆนี่เต็มไปหมดเลยแต่รถมันไม่แปลงไม่ไม่สามารถจะแปลงร่างได้นะครับเอาละครับ รถคันนี้ครับ Chevrolet Camaro นะครับ ดียังไง รถคันนี้ ดีคือเรื่อง speed ความเร็วนั่นเองนะครับ การเลี้ยว ต้องมีเทคนิคนิดนึง แต่ถ้าเลี้ยวดี ไปถูกทางรับรองว่าตามไม่ทันนะครับคันนี้นะครับ คันเบรกนี่ถือว่า เบรกเขาของดีจริงๆนะครับเหยียบปุ๊บ หยุดปั๊บเหยียบปั๊บหยุดปุ๊บนะฮะคันนี้นะครับ การเปิดประตูเดี๋ยว โชเฟอร์ครับเปิดประตูให้ดูหน่อย
แล้วเสียงเป็นยังไง
รถคันนี้นะครับเปิดประตูแบบปีกนกนะครับ ได้เท่ไปเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสวยงามมากๆจริงๆนะครับมีหนังให้ดูด้วยข้างในนะครับขึ้นไปดูแล้วจะรู้ว่ามีหนังอะไรนะครับแล้วคันนี้ครับ Chevrolet Camaro นะครับปี สองพันยี่สิบสองนะครับสีเหลืองอย่างนี้ สวยๆอย่างนี้ เปิดราคาอยู่เพียงแค่สิบล้านเท่านั้นครับ
เปิด
เริ่มประมูลครับ
สิบล้าน
Chevrolet Camaro สีเหลือง สองพันยี่สิบสอง ประมูลที่สิบล้านเท่านั้นเองนะครับ
เอ็ม จี สิบสองครับ
เอ็ม จี สิบสองล้านครับไปครับเริ่มที่สิบสองล้านครับ เอ็ม จี ครับนับครั้งที่หนึ่งครับสำหรับเชฟโรเลตครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบล้านครับไปครับยี่สิบล้านครับครั้งที่หนึ่งครับ ยี่สิบล้าน นับครั้งที่สองครับราคานี้ถือว่าไปต่อได้อีกไกลนะครับ
ครับ
ถูกกระจกยี่สิบสองหรือเปล่าครับใช่ครับถูกกระจกยี่สิบสอง
เอ็ม จี ยี่สิบห้าครับ
เอ็ม จี ยี่สิบห้าล้านครับไปต่อได้ครับรถคันนี้ครับสองที่นั่งก็จริงนะแต่รับรองว่า มันมือแน่นอนนะครับยี่สิบห้าล้านนับครั้งที่สองครับตีหิ้วเท่าไหร่ครับ
ตีหิ้วสามสิบครับ
ตีหิ้วสามสิบล้านครับไปต่อครับตีหิ้วสามสิบล้านครับ เอ็ม จี ว่าไงครับถูกกระจกว่ายังไง สิบล้านนับครั้งที่สองครับ
เอ็ม จี สามสิบเอ็ดครับ
เอ็ม จี สามสิบเอ็ดล้านนะครับไปต่อที่สามสิบเอ็ดล้านนะครับทางสุกระจกว่ายังไงครับคอยหมันสนใจหรือเปล่าหรือสนใจอีกคันหนึ่งไหมให้เพื่อนยืมเงินไหมนะครับสุกี้ว่ายังไงนั่งเงียบเลยนะครับ เอ็ม จี นะครับสามสิบเอ็ดล้านนับครั้งที่สองครับ สามสิบเอ็ดล้านนับครั้งที่สามครับตีหิ้วครับ
ตีหิ้วสามสิบห้าครับ
ตีหิ้วสามสิบห้าล้านครับไปครับ Chevrolet Camaro นะครับสามสิบห้าล้านนับครั้งที่หนึ่งครับ ไปต่อได้อีกไกลครับวันนี้ครับสามสิบห้าล้านเองเท่านั้นนะครับนับครั้งที่สอง สามสิบห้าล้านนับครั้งที่สามครับ สามสิบห้าล้านนับครั้งที่สี่นะครับ
วิตตี้บอกไปเข้าไปดูวิตตี้
สามสิบห้าล้านนับครั้งที่ห้าครับ
ไม่มีพิตตี้เหรอ
คันนี้นะครับบอกเลยว่าประสิทธิภาพเกินสามสิบห้าแน่นอนไปกันต่อได้นะครับผมต้องการที่ร้อยกว่าล้านเลยนะครับ สามสิบห้าล้านนับครั้งที่หกครับ
เอ็ม จี สามสิบห้าจุดห้าครับ
เอ็ม จี สามสิบห้าจุดห้าล้านครับไปครับสามสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่หนึ่งครับ สามสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่สองครับ สามสิบห้าล้าน สามสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่สามครับ
สามสิบห้าจุดห้าใครอ่ะ
สามสิบห้าล้านสามสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่สี่ครับ
นับถึงเท่าไหร่ละ
สามสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่ห้าครับ
ลองจะบวกไหม แต่ก็ไม่ชนะ
ห้าล้านนับครั้งที่หกครับ สามสิบหกล้านครับไปต่อครับรถคันนี้ครับสามสิบหกล้านครับไปต่อได้อีกครับสำหรับรถ Chevrolet Camaro ตัวนี้ครับจะไม่จบที่สามสิบหกล้านแน่นอนนะครับนับครั้งที่หนึ่งครับ ต้องการเป็นหลักร้อยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่เสียดายเงินจริงๆนะครับสามสิบหกล้านครับนับครั้งที่สองครับ
เราเสียบได้
สามสิบหกล้านนับครั้งที่สามครับ
เอาเป็น
สามสิบหกล้านนับครั้งที่สี่ครับ
อะไรอ่ะมีคนบิดเพิ่มยัง
สามสิบหกล้านนับครั้งที่ห้าครับ เอ็ม จี
เอ็ม จี สามสิบเจ็ดจุดแปดครับ
เอ็ม จี สามเจ็ดจุดแปดไม่ได้ครับไม่ได้เปล่า
อ่ะจุดห้าก็ได้ครับจุดห้าก็ได้ครับ
อ่าสามสิบสามเท่าไหร่นะสามสิบเจ็ดจุดห้าใช่ไหม
จุดห้าก็ได้ครับ
สามสิบเจ็ดจุดห้าครับนับครั้งที่หนึ่งครับไปกันต่อได้นะครับราคานี้ห่างจากที่หวังไว้เยอะเลยนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าครั้งที่สองครับ เจ็ดจุดห้าครั้งที่สามครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าครั้งที่สี่ครับ ยังไงดีครับ คนอื่นว่ายังไง สามสิบเจ็ดจุดห้าครั้งที่ห้าครับ และไปต่อที่สามสิบเจ็ดจุดห้านับครั้งที่หกครับ
เรามีบิดไหม
สามสิบ
สามสิบเจ็ดจุดห้าครั้งที่เจ็ดครับ
สี่สิบกว่าแล้ว
มีหรือเปล่าครับมีหรือเปล่าครับตีหิ้วถูกกระจกว่ายังไงดี สามสิบเจ็ดจุดห้าครั้งที่เจ็ดครับ
นับครั้งที่เจ็ดแล้วไม่มีทาง
เจ็ดจุดห้าล้าน ครั้งที่แปดครับ
ว่าอย่าง เอ็ม จี มันมี
ตีหิ้วสี่สิบครับ
สี่หิ้วสี่สิบล้านครับนับเริ่มใหม่ครับหนึ่งครับสี่สิบล้านนับครั้งที่หนึ่งครับ ไปต่อได้ไกลครับสำหรับรถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับ สี่สิบล้านนับครั้งที่สองครับ สี่สิบล้านนับที่สามครับ
เอ็ม จี สี่สิบจุดห้าครับ
สี่สิบจุดห้าล้านครับไปครับนับครั้งที่หนึ่งครับ สี่สิบจุดห้าล้านนับครั้งที่สองครับ สี่สิบจุดห้าล้านนับครั้งที่สามครับยังไงดีครับตีเฮล สี่สิบจุดห้าล้านนับครั้งที่สี่ครับ
ไม่คุณดินผมมาเข้าใจแต่เหมือนกับนึกออกไหมว่าเขาพยายาม save เงินอ่ะฉะนั้นแปลว่า
สี่สิบจุดห้าล้านนับครั้งที่ห้าครับ
เขาเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ยคันคันนี้แม่งแบบมีจำนวน
สี่สิบจุดห้าล้านครั้งที่หกครับ
แล้วอะไรประมาณนี้ไง
สี่สิบจุดห้าล้านครั้งที่เจ็ดครับ สี่สิบจุดห้าล้านนับครั้งที่แปดครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าล้านครับใครครับตีหิ้วครับสี่สิบห้าล้านครับนับใหม่ครับหนึ่งครับ
สี่สิบห้า
ห้าล้านครั้งที่สองครับ เอ็ม จี ว่ายังไงครับ
ผมว่าผมว่าเรา
สี่สิบห้าล้านนับครั้งที่สามครับ
สี่สิบห้า
นั่งลงทีเดียวเลยนะครับสี่สิบห้าล้านนับครั้งที่สี่ครับ สี่สิบห้าล้านนับครั้งที่ห้า
เอ็ม จี สี่สิบหกครับ
เอ็ม จี สี่สิบหกครับเอาแล้วครับมาแล้วครับยื่นมือแล้วสี่สิบหกล้านไปต่อที่ครั้งที่สองเลยครับ
เราเราเราบิดไปสักนิดนึงเผื่อได้
สี่สิบหกล้าน ครั้งที่สามครับ
สี่สิบหกตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว
และสี่สิบหกล้านครั้งที่สี่ครับ
เฮ้ยพี่เดน
สี่สิบหกล้านครั้งที่ห้าครับ คันนี้นะครับ
แต่ถ้า
จะเป็นรถในฝันของใครหลายคนหรือเปล่านะครับจะจบที่
ห้าสิบล้านครับ
ห้าสิบล้านครับไปครับ
ห้าสิบแล้วครับ
ไปแล้วครับตีหิ้วครับห้าสิบล้านครับใส่สุดใส่หมดจริงๆนะครับสำหรับทางตีหิ้วนะครับมีเท่าไหร่จ่ายหมดจริงๆสำหรับรถคันนี้นะครับห้าสิบล้านครับ
เอ็ม จี ห้าจุดห้า ห้าสิบจุดห้าครับ
ห้าสิบจุดห้าครับ เอ็ม จี ครับมาห้าหมื่นนะครับตีหิ้วครับห้าสิบจุดห้านับครั้งที่หนึ่งครับ ห้าหมื่นห้าห้าแสนครับขออภัยครับห้าสิบจุดห้านับครั้งที่สองครับ
ซีวิคคันแรกอะถูกสุด
ห้าสิบจุดห้านับครั้งที่สามครับ ห้าสิบจุดห้านับครั้งที่สี่ครับ ห้าสิบจุดห้านับครั้งที่ห้าครับ นับครั้งที่หกครับ ห้าสิบจุดห้านับครั้งที่เจ็ดครับ ห้าสิบจุดห้านับครั้งที่แปดครับ สู้ไหมครับล้านเดียวเองนะครับสำหรับตีหิ้ว สู้หรือเปล่า ห้าสิบจุดห้านับครั้งที่เก้าครับ และห้าสิบจุดห้า
ตีหิ้วห้าสิบเอ็ดครับ
โอ้
ตีหิ้วห้าสิบเอ็ดล้านครับไปต่อครับตีหิ้วห้าสิบเอ็ดล้านครับนับที่หนึ่งครับ ดีครับ เอ็ม จี ครับ
เอ็ม จี ห้าสิบห้าจุดห้าครับ
ห้าสิบห้าจุดห้าครับเลขสวยจริงๆเลยนะครับห้าสิบห้าจุดห้า ล้านนะครับนับครั้งที่หนึ่งครับ ห้าสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่สองครับ ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านนับครั้งที่สามครับ ห้าสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่สี่ครับ จะมีใครที่เป็นมามืดขึ้นมาเอารถคันนี้ไปหรือเปล่าครับห้าสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่ห้าครับ ห้าสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่หกครับ ไปต่อได้นะครับราคานี้นะครับห้าสิบห้าจุดห้าล้านนับครั้งที่เจ็ดครับ ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านนับครั้งที่แปดครับ ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านนับครั้งที่เก้าครับ ตีหิ้วยังไงดีครับ ห้าสิบห้าล้านจุดห้า ครั้งที่สิบครับจบประมูลปิดประมูลครับคันนี้
เดี๋ยวเราเริ่มเปิดประมูลพอเนอะ
เอ็ม จี นะครับ
ยังไม่ได้ยกสักครั้งเลย
ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านนะครับจ่ายเงินที่คนนู้นเลยครับใส่หมวกที่จะเด่นเลย
ขอ ขอขอยกป้ายสักครั้งได้ไหม
โอเคครับขอบคุณมากครับโชเฟอร์ต่อไปนะฮะ